สวัสดีครับผมพูลทรัพย์นะครับจากช่อง YouTube by พูลทรัพย์นะครับวันนี้ผมก็ จะนำเสนอนะครับ พร้อมบอกวิธีการดูนะครับพิมพ์เข็มจีวรหลุมนะครับ ซึ่ง พระพิมพ์นี้นะครับเป็นพระเก๊นะครับ ที่ใครๆหลายคนรู้จักกันนะครับแต่บางท่านอาจจะยังไม่เคยรู้จักนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะนำเสนอนะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับ ในการดู พิมพ์เข็มบล็อกเก๊บล็อกนี้นะครับ สำหรับภาพนี้นะครับที่ท่านเห็นนะครับก็คือว่า จะมีจุดสังเกตอยู่2จุดนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นๆของเข็มจีวรหลุมนะครับก็คือ เส้น ใต้สังคตินะครับ จะยุบเว้าขึ้นนะครับผมนี่เกิดจากบล็อกนะครับแล้วก็ ตรงจีวรนะครับก็จะเป็นหลุมนะครับ หลุมก็จะออกเป็นลักษณะวงรีนะครับ ซึ่ง พระแท้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะ มีอะไรมาโดนนะครับหรือกระแทกนะครับทำให้ บุบยุบได้นะครับผม ก็อยากให้พิจารณา หลายๆอย่างนะครับว่าเกิดจากการบุบหรือเกิดจากบล็อกนะครับถ้าเกิดจากบล็อกครับก็จะเป็นพระเก๊นะครับ หากท่านมองจากรูปภาพนี้นะครับในจุดที่ผมวงนะครับ ท่านจะเห็นว่าเส้นรัศมีขององค์พระนะครับค่อนข้างจะเส้นใหญ่นะครับและสายกระจายไม่เป็นระเบียบนะครับซึ่งพระแท้นะครับของเขาจะดูเล็กคมนะครับสายกระจายเป็นระเบียบนะครับ วิ่งจากตัวองค์พระนะครับ หรือจุดศูนย์กลางนะครับเข้าหาขอบเหรียญนะครับ ดูเล็กคมนะครับเป็นระเบียบนะครับ แต่ของเก๊เนี่ยอย่างภาพที่ท่านเห็นนะครับว่าจะสาดกระจายไม่เป็นระเบียบและเส้นใหญ่นะครับ สำหรับภาพนี้ที่ท่านเห็นนะครับผม ก็จะเป็นภาพด้านหลังของ พระเก๊องค์นี้นะครับก็คือว่า ยันหลังเนี่ยครับจะไม่ค่อยคมนะครับแล้วจะดูมีความตื้นกว่าพระแท้นะครับผม บางเหรียญนะครับก็จะเห็นมีรอยถอดพิมพ์นะครับอยู่ตามขอบนะครับแล้วก็จะมีรอยตะไบเก็บ ให้เห็นนะครับบางเหรียญก็มีนะครับ บางเหรียญก็ไม่มีนะครับแต่ละเหรียญที่พบเจอนะครับจะ ไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับภาพนี้นะครับเป็น ภาพยันด้านหลังนะครับเป็นยันอุณาโลมตัวบนนะครับผม หากสังเกตจากภาพนะครับจะเห็นว่าด้านข้าง ยันนะครับตรงรอยหยักนะครับจะมีเม็ดผดเม็ดขี้กากนะครับ ซึ่งเก๊บล็อกนี้นะครับเท่าที่ผมพบเจอนะครับก็ บางเหรียญมีนะครับบางเหรียญก็ไม่มีนะครับผม ให้สังเกตนะครับที่ยันใบพัดนะครับที่ผมวงนะครับจะมีก้อนเนื้อนะครับ ปิดร่องยันอยู่นะครับ พระแท้นะครับส่วนใหญ่จะไม่มีนะครับ ก้อนเนื้อปิดในร่องยันนะครับร่องยันจะตึงนะครับแล้วก็มีเส้นเสี้ยนนะครับ คมๆนะครับ วิ่งอยู่ในร่องนะครับ ซึ่งเก๊ครับ บล็อกนี้นะครับ ที่ผมเจอส่วนใหญ่นะครับก็จะเจอแบบ มีก้อนเนื้อปิดร่องยันอยู่นะครับ หากคลิปวิดีโอที่ผม ทำนำเสนอทุกท่านผิดพลาดประการใดนะครับผมต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ